กูสวยละ เออ อีกหน่อยนึง เออ สวย สวย เอาละครับผมก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่ในเกม Battle Royale นะครับผมวันนี้เรามาทุนที่ หนึ่งร้อยบาทนะครับผมโอ้โหเกมนี้ก็ไม่ได้เล่นมานานมากแล้ว ตารางการจ่ายก็ จะเป็นประมาณนี้นะครับผม scatter วายแล้วก็ตัวจ่ายเยอะจะเป็นผู้ชายและผู้หญิงแล้วก็ปืนนะครับผมน้องด้วยกระสุนและยา นะครับผมจะเป็นตามนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวเอาเริ่ม bet ที่สักสิบก่อนเลย นะครับผม สักสิบก่อนไปครับผม แค่สักสิบแม่งก็เข้าวายให้ละ แค่สักสิบแม่งเข้าวายให้เลยวะ แล้วเป็นไงอ่ะครึ่งกราฟไป
Okay.
เป็นไงล่ะเฮ้ย เฮ้ยผู้หญิงมาสวยร้อยร้อยแปดสิบ เอาดี เออวิบซันเบกันไปหน่อย เออ โอ้โห รับไปเต็มๆนะครับผมรับไปทั้งหมดนะครับผมอยู่ที่ เจ็ดร้อยว่ะเฮ้ยเจ็ดร้อยเก้าสิบ ขยับต่อดีครับ เออ คูณสอง ตัวไอ้ร้อยหนึ่งหนึ่งโอ้โหเก้าบาทเบาจัดเลยว่ะ เออคูณห้าละ แล้วคูณห้าแล้วด้วย สวย ไหลไปอีกดิไหลไปอีกดีไหลไปอีกดี เออสี่ร้อยยี่สิบ เออ เออไหลไป พันเจ็ดว่ะเฮ้ย ขยับเลยครับผมอู้เข้าทุกช็อตเลยว่ะวาย เอาดี เออมาดิเข้าทุกช็อตก็มาไหลมา อู้ อยากเห็นแบบว่าแตกเต็มกราฟอะไรเงี้ย เจ็ดร้อยยี่สิบคูณห้า เจ็ดเจ็ดสิบห้าคูณหก และคูณหกเข้าไปสามพันห้า นี่อ่ะเต็มกราฟไปล่ะเออห้าพัน อยากเห็นเต็มกราฟก็ได้เห็นเลยเว้ย เออคูณสิบละ เอาดิ ไหลไปให้สุดเลยว่ะตัวนี้ไหลไปให้สุดเลยว่ะ เออเว้ย ไปครับผม มาแล้วเข้าอีกแล้ว ไหลไปให้สุด ไหลไปให้สุด อย่าหยุดดิเฮ้ยอย่าหยุดที่แค่ตรงนี้คูณสี่ นี่ไงกระแทกเข้าไปดีหกร้อยสี่สิบคูณสี่และอืมหรือว่าจะเต็มกราฟให้ซะหน่อย เออ มาดิครับผมสองพันห้าคูณแปดแล้วด้วยโอ้โห ถ้าซื้อ feature นี่จะจะคุ้มไหมนะฮะ ซื้อ feature นี่จะคุ้มไหม เข้าไปโอ้โห scatter ยังสวย หมุนฟรีแปดที ต้องให้ได้มากกว่าหมื่นห้า ได้หมื่นห้านี่คือคุ้ม ได้หมื่นห้านี่คือคุ้ม เออ เออ ขอว่าคุยเยอะๆเลยอะ เดี๋ยว เริ่มเริ่มแปลกๆแล้วเหลือสี่ที ชิบหายละ ชิบหายละ คูณเจ็ด ชิบหายละได้มาแค่สี่พันเอง ชิบหายละ สวยละ กูสวยละ เออ อีกหน่อยนึง เออสวย สวย ไหลไปเออ เกือบแย่แล้วกูเกือบแย่แล้ว โอ้โห ดีมาช่วงหลังให้ นี่อะยิงเข้าไปดิ เออ สี่พันเก้า เป้งโอเค หกพันสาม หมดแล้วโอเคครับผมก็สำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผมเอาไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ See you goodbye ครับผมเกือบแย่แล้วจริงๆโอ้โห